สวัสดีนักเรียนและคุณพ่อคุณแม่ครับ สำหรับหลักสูตรชีววิทยาระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับเป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมความรู้เนื้อหาตั้งแต่สัตววิทยาพฤกษศาสตร์ พันธุศาสตร์ และนิเวศวิทยา เมื่อน้องๆมาเรียนกับเราแล้ว น้องๆจะได้อะไร สิ่งแรกที่น้องจะได้แน่ๆก็คือกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักคิดที่สำคัญที่น้องๆสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้ สิ่งที่สองที่น้องๆจะได้ก็คือ soft skill ครับ เมื่อน้องๆมาอยู่กับเรา สี่ ปีเนี่ยน้องๆจะมีโอกาสที่ค้นพบตัวเองว่าอยากเป็นอะไรนะครับ และเราก็จะสอดแทรกครับก็คือ soft skill สี่ อย่างได้แก่นะครับ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานเป็นทีม และทักษะการคิดสร้างสรรค์ soft skill ทั้ง สี่ อย่างนี้เป็นทักษะที่สำคัญสำหรับศตวรรษที่ สิบเอ็ด น้องๆ สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพที่น้องๆชอบได้ในอนาคตครับ สิ่งสุดท้ายที่น้องๆจะได้จากหลักสูตรของเราก็คือ การคิดนอกกรอบครับ ในการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ย มันเต็มไปด้วยทฤษฎี เต็มไปด้วย concept ซึ่งเป็นกรอบที่แข็งแรงมาก เราแก้ปัญหานี้โดยการเติมความเป็นศิลปะเข้าไปในหลักสูตร น้องๆที่จบจากหลักสูตรของเราเนี่ยจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถคิดนอกกรอบได้ ถ้าน้องๆอยากเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติออกไปลุยทุ่งนาป่าเขาและทะเล เรามีคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะนำน้องๆออกสำรวจพืชและสัตว์ ความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศต่างๆ เพื่อเห็นถึงคุณค่าของสิ่งมีชีวิต และการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างยั่งยืนครับ ถ้าน้องสนใจพืช ดอกไม้ และผลไม้ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เรามีคณาจารย์ที่วิจัยเรื่องการขยายพันธุ์พืช การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การสกัดสารจากพืช และการยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิตจากพืชหลากหลายชนิดครับ ถ้าน้องสนใจการเพาะเลี้ยงเซลล์ หรืออยากรู้จักยีน ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีนอย่างจริงจัง เรามีคณาจารย์หลายท่านที่จะพาน้องท่องไปในโลกของเซลล์ และชีววิทยาระดับโมเลกุลครับ ถึงตอนนี้นะครับ น้องๆ คงสงสัยแล้วใช่ไหมว่าพี่ๆที่จบจากหลักสูตรของเราไปแล้วเนี่ยจะประกอบอาชีพอะไรกันได้บ้าง กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของศิษย์เก่าของเรานะครับไปประกอบอาชีพที่ตรงกับสายงานที่เรียนมา นั่นคือทำงานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ และชีววิทยาครับ ส่วนพี่ๆที่เหลือแล้วครับ ค้นพบตัวเองแล้วว่าอยากเป็นอะไรนะครับ ก็ไปประกอบอาชีพที่ตัวเองชอบนะครับ โดยใช้ soft skill และกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในหลักสูตรของเรานะครับ ไปประกอบอาชีพจนประสบความสำเร็จครับ ถ้าน้องๆสนใจหลักสูตรของเราก็สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร